สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำวันนี้ ไปอัปเดตบอนสีกันต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปคัด ดูบอนสีว่า ต้นที่จะ มาขยายจำนวนทำจำนวน ใน EP นี้จะเป็นต้นไหน นะครับ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับ ตอนนี้บอนสีเริ่มที่จะสวยโอ้ อันนี้ จะเป็นตู้เล็กกระถาง4 นิ้วทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูว่ามีต้นไหนบ้างนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย อู้อันนี้อะไรเนี่ย ต้นใหญ่แล้วนะครับนี่ แต่อันนี้ไม่ ต้นนี้ด่าง ต้นนี้ไม่ด่าง น่าจะเป็นรัตนรุ่งโรจน์นะครับ ดูจากสี คิดว่า มีไหม เนี่ยครับ ด่างสวยนะครับ น่าจะเป็น รุ่งโรจน์ นะครับ รัตนรุ่งโรจน์ แล้วก็มี นี่ครับนพเก้าอู้หน้าสวยมาก นะครับนพเก้ามีคนถามมาอยู่นะครับ ที่ ขยายจำนวนไว้ นี่ครับ นี่ก็สวย ไอ้ที่แหว่งๆนี่ ไม่ต้องสงสัยเลยครับหนอนนั่นเอง โอ้สวยเยอะอยู่นะครับนู่นๆๆเนี่ยครับ ใครอยากได้ สอบถามมาได้เลยเนี่ยรัตนรุ่งโรจน์ทั้งนั้นเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนพเก้า โอ้อันนี้สวยนี่ ฮาฟเลย นี่ก็สวยพาสเทล นะครับ ก็มี รัตนรุ่งโรจน์มีนพเก้านพเก้าก็แค่40เองนะครับ แล้วก็ยังมีนี่น่าจะเป็นหลวงตานะครับนี่ สวยนะครับ สวยงามมาก ดูความด่างของเขา นะครับ ด่างสวย นะครับ อันนี้ หัตถเทพนะครับ พยายามรื้อฟื้นนะ ตอนนี้ก็พยายามรื้อฟื้นชื่อบอนสีนี่ครับ นี่ก็หัตถเทพ เป็นบอนสาย dark dark นะครับสำหรับใครชอบ dark dark อันนี้นพเก้า นี่ครับนพเก้า สภาพก็คือหญ้าขึ้นเยอะเลย นะครับนพเก้าเทพนรินทร์นะครับ นี่ดูสีของเทพนรินทร์ นี่ครับ สวยงามมาก ดูการไล่สีสวยมากครับ อันนี้นี่สวยงามปางรำพึง เป็นปางพระประจำวันเกิด วันศุกร์นะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยเขาจะอมฟ้าๆนะครับ ชมพูเขียวครามอมฟ้านะครับสำหรับ ปางรำพึงอันนี้ต้นใหญ่แล้วไปลง6 นิ้วถึง8 นิ้วได้เลยนะครับ อันนี้ โอ้อันนี้ออกดอก อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็น ปางประจำวันพุธนะต้นเนี้ยนะครับเดี๋ยวต้องไปไล่ดูใหม่ แต่ทรงใบคือใช่นะครับปางพระประจำวัน เนี่ยครับปางวันเสาร์นี่นาคปรกก็ยังมีนะครับเดือนมกราใครชอบใบกลมๆน่ารักน่ารัก หนาหนาเนี่ยครับใบหนาหนาสีเข้มๆนะครับมกราคม นะครับมกราคม อันนี้ก็เทพนรินทร์นะครับ เทพนรินทร์ชมพูหวาน มกรากุมภาเนี่ยครับกุมภาโอ้ใบกลมสวยมากเป็น size compact นะครับทรงใบสวยนะครับบอนใบกลม ส่วนใหญ่ตับเดือนจะเป็นบอนใบกลมๆนะครับโอ้นี่ ดูความฮาร์ป สวยงามมาก รัตนรุ่งโรจน์นะครับโอเครัตนรุ่งโรจน์ ให้สีสวยนะครับสีสวยมากเลย เดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่ง นะครับอันนี้เป็นกระถาง4 นิ้ว นะเดี๋ยวไปดู ตู้ไหนที่ พอจะทำจำนวนได้นะครับ อันนี้ โอ้อันนี้ต้นใหญ่เลยมีมกราคม นะครับมีมกราคมมี อันนี้น่าจะเป็นดาวพุธนะครับนี่ รอดนะครับรอด ดาวพุธนะครับอันนี้ดาวพุธ อันนี้ก็ดาวพุธแล้วก็มี ที่ซ่อนอยู่ด่างๆนี่9ทับนะครับ9ทับ นี่ครับ9ทับก็มี นะครับ9ทับก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็ได้จะเป็นปางสมาธิหรือเปล่านะครับเป็นปางประจำวัน นะครับปางประจำวันสวยมากเลย นะครับอันนี้ก็น่าจะใช่อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับใบก็จะหนาๆดีนะครับผม สวยงามนะครับ โอ้เหมือนจะมี อันนี้น่าจะเป็นเทพนาคานะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเทพนาคา ก็รอดมาเหมือนกันนะครับไม่น่าเชื่อว่า ทิ้งไว้ในตู้ตั้ง8 เดือนนะครับ รอดมาได้ นะครับ โอ้เจอแล้วนี่ครับผมตัวแรอยู่นี่เดี๋ยวจะทำจำนวน นะครับใน EP นี้ โอ้ จะทำต้นไหนก่อนดี ใน EP ที่แล้วนะครับนี่ต้นแม่ ตัดสินใจไม่ผ่าครับผมเลี้ยงไว้เอาหน่อเขา นี่ครับก็ได้มา2หน่อหอคำหลวงนะครับ สีสวยมากนะครับสีสวยมากๆเลย นี่ครับ หอคำหลวง ได้มา2หน่อนะครับเลี้ยงเอาหน่อเขาเลี้ยงแบบใจเย็นๆนะครับผม เลี้ยงแบบใจเย็นๆนะครับโอ้ซันเซ็ตสกายก็สวยเนาะ มีลูกด้วย เนื้อดวงก็มีหน่อ เอาตัวไหนก่อนดี ต้นนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า ดูจากวัสดุปลูกแล้วเนี่ย ไปเยอะกว่าเหนือดวงเลย นะครับต้องรีบเคลียร์นะครับต้องรีบเคลียร์แล้วก็ดูสีของเขา โอ้ ซันเซ็ตสกาย สีสวยมากนะครับดู เนี่ยสีส้มสีเหลืองเป็นสีทองนะครับ ส้มเหลืองเป็นทองนะครับส้มทองเป็น แล้วเนี่ยใบออกแบบ น้ำตาลอมม่วงนะครับนี่ ดู โอ้สวยมากซันเซทสกาย น่าจะได้สัก 2-3 หน่ออยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกัน นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ซันเซทสกายจะได้สักกี่ต้นนะครับไปรับชมกันเลยครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับสวยมากเลยนะครับ โห แล้วตอนนี้ซันเซทสกายได้ข่าวว่ากระแสดีมากนะครับ กระแสมาดีมากนะครับ แล้วเนี่ยแล้วหน้าเทพๆเลยนะครับดู ต้องเบาๆมือหน่อยนะ กลัวว่าจะหักนะครับ กลัวว่าต้นจะหักเพราะว่าดู เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยว เคลียร์ดินออกแป๊บหนึ่ง โอ้หัวยังแข็งแรงอยู่ดีที่หัวของเขาไม่เน่านะครับ ถือว่าหัวยังแข็งแรงอยู่ นะครับยังรอดมาได้ นะครับตอนนั้นยอมรับว่าไม่ได้เข้ามาเกือบ8 เดือน นะครับเกือบ8 เดือนที่ไม่ได้เข้าเพราะว่า ด้วยงานด้วยหน้าที่ต่างๆนะครับแต่ก็ไม่ทิ้งนะครับพอเคลียร์ศาสนกิจเสร็จก็ เนี่ยครับโอ้โห ก็เราก็ทำให้เห็นว่าบอนสีนี่แข็งแรงมากนะครับ ทนอากาศร้อนได้แบบสุดๆเลย อ่ะเดี๋ยวอันนี้เราแยกเลยนะครับดู หน่อที่หนึ่งครับดูหน้า ปุ๊บโอ้โห สวยมากครับเป็นหน่อที่สวยมากๆเป็นต้นแม่ที่ให้ลูกสวยมากดู แม่กับลูกนะครับหน่อที่หนึ่งครับผม ต่อไปหน่อที่สองครับนี่ โอ้โห หน่อที่สองครับ สวยงามแล้วก็หน่อที่สามครับอันนี้หน่อใหญ่หน่อยนะครับใหญ่กว่าเพื่อนเลย นะครับโอ้โหสี ไม่หนีจากแม่เลยครับเนี่ย เรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับสีสวยมากดู หน่อที่สามเนี่ย นะครับ ไม้ชุดนี้ก็ลง6 นิ้วได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นไม้แยกหน่อใหญ่แล้ว คือต้นโตแล้ว นะครับส่วนนี้เราไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่า เราจะต้องนำกลับไปปลูกใหม่ แต่ก็ขอเช็คดูหัวเขาก่อนรู้สึกว่าจะมีเขี้ยวด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะมีเขี้ยวด้วยนะครับ ก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยว ขอเช็คให้ละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วก็ จะพิจารณาว่าจะผ่าหรือจะ ยังไงนะครับแต่เห็นเขี้ยวแล้วก็ อยากผ่าอยู่นะครับ เพราะว่าคือแม่สวยขนาดเนี้ยดู หน้าสวยขนาดเนี้ยคิดว่าลูกคงหนีไม่ไกลจาก แม่แน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวล้างหัวแล้วก็จะพิจารณาอีกรอบหนึ่งแต่ที่แน่ๆเราได้ EP นี้นะครับเราได้มาทั้งหมด3หน่อด้วยกันนะครับ หน่อที่1ครับผมนี่หน่อที่1หน่อที่2นะครับ อ๋ออันนี้หน่อที่1เนาะ อันนี้หน่อที่2ครับ นี่1 2 นะครับ แล้วก็ หน่อที่3ครับ เดี๋ยวลงกระถาง6นิ้วเป็นแม่พันธุ์ต่อไปครับผม สวยมากนะครับสวยมากๆนี่ครับ ยังไงใน EP นี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม รับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับช่องบอนสีพระทำไว้ด้วยนะครับใน EP หน้าจะพาไปอัปเดตบอนสีชนิดไหนนะครับก็จะได้ไม่พลาดนะครับถ้าเรากดกระดิ่งไว้มันแจ้งเตือนปุ๊บ นะครับพอทางช่อง YouTube แจ้งเตือนปุ๊บเราก็กดเข้ามาดูได้เลย นะครับได้อัปเดตแบบก่อนใครเลยนะครับบางทีมี บอนสีมาแบ่งปันอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้ไม่พลาด นะครับบอนสีสวยๆเอาไปปลูกนะครับเพิ่มความสุขให้กับชีวิตนะครับผม ใน EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเข้ามารับชมมากดไลค์มาคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร